คุณเคยจินตนาการไหมว่าในสนามรบยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยเครื่องบินเจ็ตสุดล้ำ โดรนติดอาวุธและระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ซับซ้อน เครื่องบินโจมตีเบาที่ไม่ใช่เจ็ตแต่กลับมีสมรรถนะสูงและใช้งานได้หลากหลายจะสามารถเปลี่ยนเกมการรบได้อย่างไร หากมีเครื่องบินเพียงหนึ่งรุ่นที่สามารถฝึกนักบิน ตรวจการตามแนวชายแดนและโจมตีภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำ ทั้งหมดนี้ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่ามหาศาลเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบหลัก คุณคิดว่าเครื่องบินลำนั้นจะทรงพลังแค่ไหน วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ Beechcraft AT-6 Wolverine เครื่องบินเทอร์โบพรอปโจมตีเบาที่ถูกยกให้เป็น เล็กแต่ทรงพลัง และในปี 2025 นี้มันได้รับการอัปเกรดที่ทำให้โลกต้องหันกลับมามองอีกครั้ง Beechcraft AT-6 Wolverine เกิดขึ้นจากแนวคิดว่ากองทัพไม่จำเป็นต้องมีแต่เครื่องบินเจ็ตความเร็วเหนือเสียงราคาแพงเพื่อปฏิบัติภารกิจทุกประเภท แต่ควรมีแพลตฟอร์มที่สมดุลระหว่างราคา ความสามารถและความยืดหยุ่นเครื่องบินรุ่นนี้พัฒนามาจาก T6 Texan II เครื่องบินฝึกที่กองทัพทั่วโลกนิยมใช้ แต่ถูกเสริมแกร่งด้วยระบบอาวุธ เซ็นเซอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้ทำหน้าที่เป็นเครื่องบินโจมตีเบาได้เต็มตัว ในปี 2025 นี้การอัปเกรดครั้งใหญ่ได้เพิ่มทั้งระบบควบคุมการบินดิจิทัลใหม่ จอแสดงผลความละเอียดสูง และระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่ทำให้มันทำงานร่วมกับโดรนและเครื่องบินรบหลักได้อย่างไร้รอยต่อ เมื่อพูดถึงเรื่องราคา AT-6 Wolverine คือหนึ่งในเครื่องบินที่คุ้มค่าที่สุด ราคาต่อลำอยู่ระหว่าง 14-18 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่ามากเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบหลักที่มีราคามากกว่า 100 ล้านดอลลาร์ และที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายในการบินต่อชั่วโมงที่ต่ำมาก เพียง 1,000 ถึง 2,000 ดอลลาร์เท่านั้น ซึ่งหมายความว่ากองทัพสามารถฝึกนักบินได้บ่อยขึ้น และสามารถทำภารกิจลาดตระเวนหรือสนับสนุนภาคพื้นดินได้มากขึ้นโดยไม่ต้องกังวลเรื่องงบประมาณ หัวใจสำคัญของเครื่องบินรุ่นนี้คือเครื่องยนต์ Pratt & Whitney PT6A 68D Turboprop ที่ให้กำลัง 1,600 แรงม้าเครื่องยนต์รุ่นนี้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในเรื่องความทนทาน การบำรุงรักษาง่ายและความน่าเชื่อถือสูง AT-6 Wolverine สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 585 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยการบินมากกว่า 1,600 กิโลเมตร และสามารถบินได้ยาวนานหลายชั่วโมง ขึ้นอยู่กับการบรรทุกเชื้อเพลิงและอาวุธ ความสามารถในการขึ้นลงจากสนามบินที่ไม่สมบูรณ์หรือรันเวย์ชั่วคราวยังทำให้มันเหมาะกับประเทศที่มีภูมิประเทศซับซ้อนหรือโครงสร้างพื้นฐานจำกัด ในด้านอาวุธ AT-6 Wolverine สามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า 1,800 กิโลกรัมไม่ว่าจะเป็นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ จรวดนำวิถีอากาศสู่พื้นหรือแม้กระทั่งปืนกลติดปีก ระบบเล็งที่ทันสมัยช่วยให้นักบินสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและลดความเสียหายที่ไม่ตั้งใจ การอัปเกรดในปี 2025 ยังเพิ่มความสามารถในการส่งข้อมูลการรบแบบเรียลไทม์กลับไปยังศูนย์ควบคุม ทำให้ผู้บังคับบัญชาสามารถออกคำสั่งและวางแผนได้อย่างแม่นยำมากขึ้น ห้องนักบินของ AT-6 Wolverine ก้าวข้ามจากการเป็นเครื่องบินฝึกธรรมดาไปสู่ความเป็นเครื่องบินรบเต็มรูปแบบ ด้วยระบบ Glass Cockpit ที่มีจอแสดงผลหลายฟังก์ชันความละเอียดสูง รองรับการใช้งานร่วมกับหมวกนักบินที่มีการฉายข้อมูลบนกระบังหน้า ทำให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องบิน ตรวจสอบเป้าหมายและรับรู้สถานการณ์รอบตัวโดยไม่ต้องละสายตาจากสนามรบ เบาะนั่งได้รับการออกแบบให้รองรับสรีรศาสตร์และติดตั้งระบบดีดตัวออกเพื่อความปลอดภัยสูงสุด จุดแข็งอีกอย่างคือความประหยัดเชื้อเพลิง เครื่องยนต์เทอร์โบพรอปถูกออกแบบมาเพื่อใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการต่ำกว่าการใช้เครื่องบินเจ็ตหลายเท่า ความคุ้มค่านี้เหมาะอย่างยิ่งกับประเทศที่ต้องเผชิญหน้ากับภารกิจต่อเนื่องยาวนาน เช่นการลาดตระเวนชายแดนหรือการต่อต้านการก่อการร้ายที่ต้องบินบ่อยและนาน ด้านความปลอดภัย AT-6 Wolverine มาพร้อมระบบช่วยนักบินที่ครบครัน เช่นระบบป้องกันการชนระบบเตือนความสูงต่ำระบบรักษาเสถียรภาพการบิน และระบบสื่อสารที่เข้ารหัสในมาตรฐานทหาร การอัปเดตในปี 2025 ยังเสริมระบบอัจฉริยะที่ช่วยนักบินในการตรวจจับภัยคุกคาม วางแผนภารกิจและประเมินสภาพเครื่องล่วงหน้าเพื่อให้เครื่องพร้อมรบอยู่เสมอ AT-6 Wolverine จึงไม่ใช่เพียงเครื่องบินโจมตีเบา แต่มันคือตัวแทนของแนวคิดใหม่ที่ว่าการครองน่านฟ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเร็วหรือความล้ำสมัยเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับความยืดหยุ่น ความคุ้มค่าและการใช้งานได้จริงสำหรับหลายประเทศนี่คือคำตอบของการสร้างกำลังทางอากาศที่ทรงพลัง แต่ยังคงอยู่ในกรอบงบประมาณ และสำหรับประเทศมหาอำนาจ AT-6 Wolverine ก็คือเครื่องบินเสริมที่ช่วยให้ฝูงบินหลักมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และนี่คือเรื่องราวของ Beechcraft AT-6 Wolverine เครื่องบินโจมตีเบา ที่พิสูจน์แล้วว่าเล็ก แต่ทรงพลัง สามารถเป็นได้ทั้งเครื่องบิน ฝึก เครื่องบินลาดตระเวน และเครื่องบินรบในสนามจริง หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Pulse เพื่อรับชมคอนเทนต์เกี่ยวกับเทคโนโลยีการบิน และยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ